สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีเจ้า ครูหนูมาแล้วนะเจ้าวันนี้ครูหนูก็พาทุกคนนะเจ้ามาอยู่กลางทุ่งนาหันกะเจ้า เห็นไหมคะข้าวเริ่มออกรวงแล้วนะคะครูหนูพาทุกคนมาชมธรรมชาติอีกแล้วนะคะซึ่งวันนี้ ครูหนูก็จะเป็นคนหนึ่งที่มาพร้อมธรรมชาตินะคะเวลาที่ใครเห็นท้องทุ่งนานะคะก็จะได้คิดถึงครูหนูนะคะเศรษฐีพันล้านอยู่กลางทุ่งนานะคะ <laughs> ฉะนั้นแล้วเราต้องสร้างความแตกต่างเนาะวันนี้ทุกคนมีโอกาสได้เข้ามารับชมธรรมชาติพร้อมกับได้รับความรู้ดีๆไปด้วยครูนูเชื่อค่ะว่าทุกคนจะได้รับพลังที่ครูนูมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะมอบให้กับทุกๆคนนะคะ ครูนูเป็นคนอยู่ใกล้ธรรมชาติเราก็มีพลังเพราะว่าการที่อยู่ใกล้ธรรมชาตินั้นทุกคนก็รู้คนสำเร็จก็รู้ค่ะว่าทุกครั้งที่เราได้เข้าใกล้ธรรมชาตินั้นเราก็ จริงๆแล้วตัวของเราเองนั้นมันก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติเช่นกัน <laughs> เช่นกันใช่ไหมคะพูดผิดพูดถูกไม่เป็นไรเนาะฝึกพูดทุกๆวันนะคะเดี๋ยวคุณก็จะกลายเป็นคนหนึ่งที่เป็นผู้เชี่ยวชาญและเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจอันดับหนึ่งของโลกได้เลยนะคะใครบอกก็บอกตัวของเราเองนั่นแหละค่ะตอนนี้เราก็เป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจในโลกของเรานะคะจงสร้างความสุขจงสร้างความสำเร็จนะคะในโลกของเราเองก่อนที่เราจะไปสร้างให้ใครใช่ไหมคะวันนี้ถ้าเราอยากจะเป็นคนหนึ่งที่พร้อมที่จะมาเป็นผู้ให้นะคะเราจะต้องรู้ตัวเองก่อนว่าฉันจะต้องมีมากมายแล้วฉันถึงจะแบ่งปันนะคะ เมื่อก่อนที่คุณหนูยังไม่ได้ขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์ <laughs> อันนี้เป็นอะไรเอ่ยเมื่อก่อนที่ยังไม่ได้ขึ้นมาอยู่ณจุดนี้นะคะเคยคิดว่าฉันอยากจะช่วยเหลือผู้คนแต่วันนี้ฉันมีน้อยมากๆเลยนะคะถึงมีน้อยแต่เราก็ยังช่วยนะคะวันนี้เราได้ขึ้นมาสวัสดีเจ้าสวัสดีนะคะ โค้ชพี่ปอมขอบคุณมากๆเลยค่ะวันนี้ครูโนมาพร้อมกับรวงข้าวที่เพิ่งออกมานะคะนกเยอะมากค่ะตอนนี้อยู่กลางทุ่งนานกแอบมากินข้าวแล้วค่ะ <laughs> ไปไปมาคนจะไม่ได้กินข้าวให้นกกินก่อนนะคะเพราะว่าธรรมชาติมั่งคั่งเหลือเฟือนะคะขอบคุณโค้ชพี่ปอมมากเลยค่ะที่ช่วยคุณนูแชร์นะคะ วันนี้ครูนูจะนำสองสิ่งนะคะที่ถ้าเราได้รู้แล้วนะคะเราจะสามารถสำเร็จบนโลกออนไลน์ได้แน่นอนค่ะและครูนูเชื่อมั่นในตัวครูนูเองและเชื่อมั่นใน mastermind ทุกคนที่เข้ามารับชมครูนูในย้อนหลังด้วยนะคะแล้วก็ชมสดด้วยนะคะสวัสดีค่ะครูพี่ลีขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณทุกพลังใจที่คอยส่งมาให้ครูนูและทำให้ครูนูกลายเป็นคนหนึ่งที่มีพลังตลอดระยะเวลาการเดินทางค่ะทุกคนเป็นเหมือนน้ำมันที่เติมพลังไฟให้กับครูนูตลอดเวลาเลยนะคะ ทั้งโค้ชครูต่างๆที่เราได้เรียนรู้ด้วยและมหาปัญญาจากหนังสือนั่นเป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถเพิ่มพลังให้กับเราได้แบบง่ายๆสบายๆเลยค่ะสวัสดีค่ะโค้ชตา ใช่ค่ะมาธรรมชาติเห็นข้าวไหมคะเนี่ยข้าวออกรวงแล้วนะคะ สวัสดีค่ะน้องวาแวววันนี้ครูนูนำทุกคนพาทุกคนมาชมธรรมชาติ <laughs> อยู่กับธรรมชาติเราก็จะมีความสุขแบบนี้แหละนะคะ <laughs> อะไรเนี่ยพูดอะไรเนี่ยเนาะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราเข้าหัวเรื่องกันดีกว่าเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะค่ำซะก่อนนะคะสองสิ่งที่ถ้าเรารู้แล้วจริงๆแล้วเราทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วค่ะแต่เราออกมาเป็นผู้ให้เราจะต้องออกมาให้นะคะให้กับทุกคนที่เขาไม่รู้ด้วยและคนที่รู้แล้วได้รู้อีกก็จะยิ่งเพิ่มพูนมหาปัญญาให้กับตัวเราค่ะขอบคุณค่ะครูวิลีสดใสเนาะครูวิลีก็สวยและเก่งขึ้นทุกๆวันเลยค่ะ สิ่งแรกวันนี้นะคะอย่างที่ครูนูได้ไลฟ์ไปเมื่อวานว่าการที่เราจะขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์นั้นหลายคนยังคิดว่าเอ๊ะฉันเนี่ยยังไม่มีสินค้าฉันยังไม่รู้จะขายอะไรนะคะรู้ไว้เลยสิ่งที่คุณควรที่จะรู้ในวันนี้สิ่งที่มันมีค่าและเป็นมูลค่ามากมายเหมือนว่าเป็นสินค้าที่มีมูลค่าที่สุดในโลกออนไลน์ก็คือตัวคุณนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณมากเลยนะคะธรรมชาติเนาะโคตาเนาะ ธรรมชาตินะคะน้องวาแววขอบคุณที่แชร์แบ่งปันนะคะ ตัวเราเป็นสินค้าที่มีมูลค่ามากที่สุดเลยค่ะถ้าเราเองเป็นคนหนึ่งที่ได้รู้ในเรื่องนี้แล้วเราจะรู้สึกเลยว่าวันนี้ถึงแม้ว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่มีสินค้าที่จะมาขายยังไม่รู้จะขายอะไรนะคะคุณเอาตัวเองขึ้นมานั่นหมายความว่าคุณก็จะสามารถสร้างแบรนด์ที่สามารถยั่งยืนคงอยู่คงกระพันได้เลยบนโลกออนไลน์ค่ะเพราะคนสำเร็จทุกคนนั้นเขารู้ว่าตัวเขาน่ะเป็นแบรนด์ที่มั่นคงถาวร เลยทำให้เขาทำแบบออกมาทุกๆวันเราจะเห็นคนสำเร็จทุกคนนั้นเขาออกมาทำตลอดเวลาบางคนออกมาวันละ 2-3 รอบนั่นเป็นเพราะว่าเขาออกมาขายตัวเขาเพราะตัวเขานั้นเป็นสินค้าที่มีมูลค่ามากที่สุดแล้วค่ะถ้าเราเองนะคะหลายคนที่ยังไม่กล้าที่จะขึ้นมาเพราะยังคิดว่าฉันเนี่ยยังไม่มีสินค้าเลยแล้วฉันจะเอาตัวเองออกมาทำไมแล้วออกมาเพื่ออะไรนะคะจริงๆแล้วสวัสดีค่ะครูฝนขอบคุณมากเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะ การที่หลายคนคิดแบบนี้มันก็เลยทำให้เรายังอยู่ที่เดิมค่ะฉะนั้นแล้ววันนี้รู้ไว้เลยค่ะว่าการที่เรามีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วเราต้องรอให้ตัวเองเก่งก่อนเราต้องรอให้ตัวเองมีสินค้าก่อนนะคะถึงจะออกมาสร้างตัวตนถึงจะออกมาสร้างแบรนด์สินค้าสิ่งแรกเลยที่เราจะต้องขายให้ได้ก่อนนั่นก็คือตัวเราค่ะและเป็นสินค้าที่มีมูลค่ามากที่สุดเลยนะคะวันนี้เราทุกคน mastermind ทุกคนนะคะที่ได้เอาตัวเองขึ้นมาอยู่หน้ากล้องหมายความว่าคุณเห็นคุณค่าในตัวของคุณเองคุณรู้ว่าในตัวคุณเนี่ยมีมูลค่านับหมื่นนับแสนนับล้านเลยเนาะเราก็เลยนำเสนอตัวของเราเองนะคะเพื่อที่จะทำให้ตัวเราเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาตัวเองต่อยอดเองต่อไปได้เรื่อยๆค่ะในวันนี้ครูนูเชื่อว่าค่ะว่าการที่หลายคนน่ะขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์คุณต้องได้อะไรเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะคุณจะรู้สึกเลยว่า ยิ่งออกมาคุณจะยิ่งรู้สึกว่ามูลค่าในตัวของเรานะมันเพิ่มมากขึ้นทุกๆวันนะคะมันไม่ได้ลดน้อยลงไปเลยค่ะมันทำให้เราเกิดความรักความศรัทธาความเชื่อมั่นเชื่อถือเชื่อใจในตัวของเราเองและยังสามารถส่งต่อความเชื่อมั่นความศรัทธานี้ให้กับกลุ่มเพื่อนกลุ่ม mastermind กลุ่มผู้คนที่เขาเข้ามาสัมผัสเรานะคะเข้ามา ชื่นชมแบรนด์ของเรานะคะอาจจะแค่แวบเข้ามานั่นก็ถือว่าโคตรสุดยอดแล้วค่ะการที่เราขึ้นมาทำให้ตัวเองมีมูลค่าบนโลกออนไลน์นั้นมันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดนะคะจงรู้ไว้เลยค่ะว่าถ้าวันนี้ หลายๆคน เพราะว่าคนส่วนใหญ่แล้วเนาะก็ยังที่ยังไม่กล้าที่จะออกมายังไม่เอาตัวเองขึ้นมาเพราะคิดว่าฉันยังไม่มีสินค้าฉันยังไม่มีความรู้มากพอจริงๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เราบอกว่าไม่มีน่ะมันมีอยู่ในตัวเราหมดแล้วนะคะขอบคุณค่ะโค้ชโฟนที่ช่วยแชร์นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีมูลค่ามากมายมหาศาลนั้นนะคะคนสำเร็จเขารู้ว่ามันอยู่ในตัวเขาค่ะเพราะขุมพลังทั้งหมดนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นขุมเงินขุมทองนะคะอยู่ที่ตัวเราทั้งหมดค่ะ ถ้าเรารู้ว่าจริงๆแล้วสินค้าที่มีมากมามีค่ามหาศาลนั้นเป็นตัวของตัวเราเราจะพาตัวของเรานั้นขึ้นมาอยู่ณจุดนี้ออกหน้ากล้องทุกๆวันเพื่อที่จะเพิ่มมูลค่าตัวเรามาทวีคุณค่าตัวของเราเองให้มันได้100เท่าในทุกๆวันค่ะแค่เราได้เอาหน้าออกกล้องนี้หมายความว่าคุณก็เอาสินค้าที่มีมูลค่าที่สุดแล้วมาขายค่ะมาขายความรู้มาขายรอยยิ้มมาขายธรรมชาติเหมือนครูนูนี่แหละค่ะทุกคนนะคะมุ่งมั่นพัฒนาตัวเองหมายความว่าคุณกำลังพัฒนาสินค้าของคุณนั่นก็คือตัวของคุณเองนะคะ ฉะนั้นวันนี้ใครที่ได้ขึ้นมาทำงานบนออนไลน์แล้วเอาหน้าออกกล้องแล้วมาสร้างแบรนด์ตัวตนแล้วนะคะจงเชื่อมั่นไปเลยค่ะว่าสินค้าของคุณจะมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นในทุกๆวันค่ะและสินค้าตัวนั้นก็คือตัวของคุณเองค่ะพอเราได้สร้างมูลค่าให้ตัวของเรามากขึ้นนะคะใครที่มีสินค้าอยู่แล้วคุณก็จะได้มูลค่าเพิ่มมากอีกเยอะแยะมากมายแต่ใครที่ยังไม่มีสินค้าที่จับต้องได้คุณก็จะหาทางที่จะเจอสินค้าของคุณค่ะและใครที่อาจจะรู้สึกว่าอุ้ยยิ่งออกมามูลค่าในตัวฉันยิ่งเพิ่มมากขึ้นก็นำ ตัวเองนี่แหละนำความรู้ความสามารถในตัวเองนี่แหละสร้างเป็นสินค้าค่ะ ฉะนั้นข้อแรกเลยนะคะเราจะต้องรู้ก่อนเลยว่าสินค้าที่มีมูลค่ามากที่สุดบนโลกออนไลน์นั่นก็คือตัวคุณค่ะแล้วก็สิ่งที่สองเลยนะคะวันนี้การที่ใครหลายๆคนรู้สิ่งนี้จะทำให้คุณกลายเป็นคนหนึ่งที่สำเร็จบนโลกออนไลน์ได้แบบยั่งยืนแน่นอนค่ะก็คือเราจะต้องมีการปรับเปลี่ยน mindset ของเราค่ะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ mastermind ทุกคนรู้ค่ะครูนูเองก็รู้และคนสำเร็จทุกคนก็รู้ ว่าการที่เราจะสำเร็จบนโลกออนไลน์แบบยั่งยืนนั้นนะคะเราจะต้องปรับเปลี่ยน mindset ของเราความคิดของเราเพราะความคิดเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในวันนี้หลายคนนะคะรู้ตัวเองว่า <laughs> อย่าทำลูก <laughs> มี บริการมาอีกแล้วนะคะหลายคนวันนี้นะคะอยากที่จะสำเร็จนะคะแต่ยังไม่ปรับเปลี่ยนโลกภายในค่ะการที่หลายๆคนนะคะมีความคิดแบบเดิมๆถ้าเราอยากที่จะเป็นคนใหม่เราอยากที่จะสำเร็จบนโลกออนไลน์เพราะออนไลน์เป็นของโลกใหม่ค่ะไม่ใช่โลกเก่าแล้วถ้าใครยังอยู่แต่ในโลกออฟไลน์หมายความว่าคุณอยู่ในโลกเก่านะคะ แต่ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งเหมือนครูนูและ mastermind ทุกคนที่ได้ก้าวขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์หมายความว่าเราได้ก้าวข้ามผ่านโลกเก่ามาอีกขั้นหนึ่งแล้วค่ะ และการที่เราจะทำยังไงให้ตัวเรามั่นคงสำเร็จแบบยั่งยืนบนออนไลน์นะคะคุณจะต้องปรับเปลี่ยนวิธีคิดของคุณให้สอดคล้องกับสิ่งที่คุณอยากจะเป็นค่ะวันนี้เราอยากจะสำเร็จแต่ถ้าเรายังมี mindset แบบเดิมๆ mindset ที่ยังคิดว่าฉันทำไม่ได้ฉันไม่เก่งฉันคงไม่ดีพอฉันคงไม่สามารถที่จะเป็นซุปตาหน้ากล้องได้ฉันคงไม่สามารถที่จะมาเป็นโค้ชเป็นครูได้ฉันคงไม่สามารถที่จะมาเป็นแม่ค้าออนไลน์ได้ถ้าคิดแบบนี้เราก็คงจะต้องอยู่แบบเดิมๆค่ะและ mindset ของเรานั้นนะคะครูนูรู้ค่ะว่าทุกคน อาจจะพัฒนาตอนแรกเรามี mindset ที่ผิดๆใช่ไหมคะแต่วันนี้เราอยากที่จะมั่นคงและยั่งยืนและสำเร็จมันแบบไปทางยาวๆเลยคิดแบบไปทางการไกลมองกว้างไกลวิสัยทัศน์กว้างไกลนั้นเราจะต้องคอยพัฒนามันทุกๆวันค่ะครูเชื่อค่ะครูเองก็เป็นคนหนึ่งที่เคยมี mindset แบบลบๆมาก่อนและพอเราได้ขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์เราพยายามแบบเปลี่ยนเหมือนกับว่ามันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คอยที่จะมาโค่นเราอะ <laughs> มาแบบทำให้เราไม่สามารถที่จะสำเร็จได้สวัสดีค่ะครูดาขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะเวลาที่เราอยากจะปรับเปลี่ยน mindset นะคะ มันจะทำให้เรามี mindset เดิมๆมาขัดแย้งตลอดเวลาค่ะคนสำเร็จทุกคนจะคอยบอกตลอดเวลาค่ะว่าเขาเองก็เป็นค่ะไม่ใช่ว่ามีแต่เรานะคะ อย่างเช่นวันนี้เราอยากจะสำเร็จบนโลกออนไลน์บางครั้งทุกคนบอกว่าเราจะต้องวางแผนเราจะต้องมีเป้าหมายทุกครั้งที่เราวางแผนเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนขอบคุณค่ะครูดา ถึงแม้เราจะวางแผนดีมากแค่ไหนคุณก็จะต้องเจอบททดสอบที่เข้ามาที่มันไม่ได้อยู่ในแผนการนั้นนะคะนั่นแหละเป็นตัวแบบกำหนดเลยว่าถ้าคุณเจอในเรื่องที่คุณไม่ได้วางแผนไว้คุณจะสามารถรับมือมันได้หรือเปล่าถ้าวันนี้เรายังมี mindset แบบเดิมๆ mindset อย่างคุณนูเคยเป็นแม่ค้าเป็นพนักงานโรงงานเราก็จะมี mindset แบบเดิมๆเราก็ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาบางอย่างได้เราอาจจะมีความรู้สึกว่างั้นก็ปล่อยมันไปก่อนแบบนี้นะคะแต่ถ้าเราคิดจะสำเร็จบนโลกออนไลน์นะคะถึงแม้ว่าเราจะวางแผนบางสิ่งบางอย่างมาอย่างดีแล้วนะคะสวัสดีค่ะ ครูนิตานะคะขอบคุณที่มาส่งพลังใจให้กันค่ะ ถ้าวันนี้คุณก็กลายเป็นคนหนึ่งที่เจอเรื่องราวหรือว่าเป็นสิ่งที่เข้ามาทดสอบคุณในแบบเหมือนมันว่าไม่ได้อยู่ในแผนอย่างเช่นอะเวลาที่เราวางแผนว่าเราจะเดินทางไปเที่ยวที่ไหนสักที่หนึ่งเราเช็ครถเช็คอะไรหมดแล้วนะคะเราคิดว่าการเดินทางในครั้งนี้เราวางแผนอย่างดีเยี่ยมเราคงจะไม่ต้องเจออะไรแล้วเรามั่นใจเลยว่าการเดินทางของเราในครั้งนี้มันจะไปสู่จุดหมายได้อย่างแน่นอนนะคะ ขอบคุณค่ะโค้ชที่พร้อม พอเราวางแผนเราเช็ครถเราเตรียมพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างไม่ลืมอะไรแล้วแต่ระหว่างการเดินทางรถเราอาจจะเสียกลางทาง เราก็จะมีความรู้สึกว่าอุ๊ยทำไมเป็นแบบนั้นแบบนี้เราก็อาจจะเกิดโมโหหรือว่าอุ๊ยฉันจะทำยังไงนะคะนั่นแหละเป็นตัววิสูจน์คุณเลยค่ะว่าระหว่างการที่เราเดินทางไปสู่จุดหมายนั้นนะคะถึงแม้เราจะเช็ครถเช็คอะไรอย่างดีแล้วเราก็อาจจะเจอในเรื่องที่มันไม่คาดฝันค่ะเวลาที่เราเจอเรื่องที่มันไม่คาดฝันนั่นแหละมันจะเป็นตัวทดสอบเราเลยค่ะว่าคุณจะสามารถผ่านจุดทดสอบนี้ไปได้หรือเปล่านะคะ ถึงแม้คนสำเร็จทุกคนก็เจอค่ะถึงแม้วางแผนมาเป็นอย่างดีแล้วนะคะมันก็จะต้องเจอในบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องมาทดสอบปัญญาของเราถ้าเราผ่านช่วงนั้นไปได้คุณก็จะต้องเจออีกค่ะเพราะชีวิตของคนเราทุกคนนั้นนะคะถ้าเราปรับเปลี่ยน mindset อย่างดีเยี่ยมแล้วไม่ว่าเราจะเจอบททดสอบในเลเวลไหนคุณก็จะผ่านมันไปได้แบบฉลุยเลยค่ะ สำคัญที่สุดนะคะเวลาที่หลายคนขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์การที่เราเอาตัวเองมาสร้างแบรนด์มาเป็นสินค้าที่มีมูลค่ามากที่สุดนั้นเราจะต้องคอยพัฒนาตัวของเราเองพัฒนาภายนอกแล้วเราก็ยังจะต้องพัฒนาจิตของเราพัฒนา mindset ของเราให้เป็นไปตามที่เราอยากจะเป็นค่ะอยากจะเป็นคนสำเร็จเราก็จะต้องเจอบททดสอบที่มันคู่ควรกับสิ่งที่เราอยากจะเป็นค่ะ ฉะนั้นแล้วนะคะวันนี้สองสิ่งนี้ครูนูเชื่อค่ะว่าถ้าเรารู้เท่าทันเราจะสามารถที่ยอมรับได้เพราะบางครั้งเราจะมีความรู้สึกว่าการเรียนรู้มันอาจจะไม่ลึกแต่พอเรายิ่งเรียนมันยิ่งลึกค่ะเพราะคนสำเร็จนั้นกว่าที่เราจะเห็นเขาแบบชิลๆสบายๆนั้นเขาเจอเรื่องราวมาเยอะแยะมากมายฉะนั้นแล้วเราก็เป็นคนหนึ่งที่ต้องการสำเร็จระดับใหญ่ขึ้นไปนะคะเราจะต้องเตรียมตัวเราพร้อมตลอดเวลาค่ะเช็คตัวเองตลอดเวลาและต้องบอกตัวเองตลอดเวลาเลยว่าเวลาถึงแม้ว่าเราเจอในเรื่องที่ไม่คาดฝันขึ้นมาได้นั้นเราจะต้องปรับเปลี่ยน mindset ของเราปรับจิตปรับใจ <laughs> ปรับใจของเรานะคะให้รู้เท่าทันและต้องคอยแบบบอกใจตัวเองให้มีความสุขตลอดเวลาค่ะเพราะว่าอารมณ์นะคะจะทำให้เรา รู้เลยว่าสิ่งนั้นมันมาถูกทางหรือเปล่านะคะถ้าเราเจอบททดสอบแล้วใจเรา ฟอ ใจเราแห้งนะคะมันจะไม่สามารถทำให้เราไปสู่จุดหมายได้เลยค่ะทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาแบบไม่คาดฝันนั้นถ้าเรารู้เท่าทันนะคะและวางใจและมีความสุขนั้นมันจะช่วยทำให้เราไปสู่จุดหมายได้อย่างแน่นอนค่ะขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนู บรรยากาศก่อนเนาะมืดแล้วนะคะขอบคุณนะคะแม้กระทั่งมืดเราก็ยังมาส่งพลังใจให้กันขอบคุณ mastermind ทุกๆคนมากๆเลยค่ะครูนูเชื่ออย่างมั่นใจเลยว่าทุกคนสู่ความสำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะเพราะเรายิ่งเรียนยิ่งรู้ยิ่งเรียนยิ่งฝึกฝนและเราก็สำเร็จขึ้นในทุกๆวันนะคะขอบคุณทุกพลังใจที่กดไลค์กดแชร์ให้กับครูนูนะคะขอบคุณที่ติดตามเพจครูนูนะคะแล้วมาเจอกับครูนูได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะฝึกจิตฝึกใจของเรานะคะและจงมั่นใจเลยว่ามูลค่าในตัวเรานะมันยอดเยี่ยมที่สุดเราเป็นสินค้าที่มีมูลค่าที่สุดบนโลกออนไลน์แล้วนะคะจงรักตัวเองนะคะแล้วก็ออกมาทวีคุณค่าตัวเองในทุกๆวันค่ะ แล้วก็ปรับเปลี่ยน mindset ของเราให้เป็น mindset ของคนสำเร็จนะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะแล้วมาเจอกับครูนูได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะครูแอนครูนูจะจบแล้วนะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะครูแอนไปย้อนนะคะขอบคุณค่ะแล้วมาเจอกับครูนูใหม่นะคะรักและขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย